พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์มาชาอัลลอฮ์นักเรียนครับวันนี้ก็เป็นอีกเช้าหนึ่งนะครับที่เราจะมาอ่านอัลกุรอานกัน นักเรียนทานข้าวเช้าหรือยังครับ ทานแล้วอัลฮัมดุลิลละห์แปลว่าต้องมีแรงอ่านอัลกุรอานกันแน่เลยนะครับ วันนี้เราก็มาเริ่มที่ดูอากันเหมือนเดิมนะครับยกมือขึ้นสวยๆเลย พร้อมนะครับร็อบบี้ซิดานีอิลมาวะรซุกอนีฟะฮมา โอ้พระผู้อภิบาลของฉันโปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจ ให้แก่ฉันด้วยเถิดอัลลอฮุมมะลาซะละอิลลามาญะอัลตะฮูซะลาโอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย นะครับเรามาเริ่มด้วยซูเราะห์อัลฟาติฮะห์พร้อมกันนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. อัลฮัมดุลิลละห์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนบทเรียนอะไรกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับพร้อมนะครับไปกันเลยก่อนที่คุณครูจะให้นักเรียนเริ่มอันใหม่เนี่ยนะครับเดี๋ยวคุณครูจะอ่านซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะที่1 ถึง 5ให้นักเรียนฟังทั้งหมดเลยนะครับเพื่อให้นักเรียน ได้ฟังให้ชินหูนะครับทั้งหมดเลยนะอินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวครูอ่านให้นักเรียนฟังนักเรียนฟังครูนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. นะครับนี่ก็เป็นอายะที่ 1-5 เลยนะครับที่เราจะอ่านและก็ท่องจำกันนะครับ อินชาอัลลอฮ์นะเราจะอ่านให้ได้กันนะครับสู้ๆนะครับเราค่อยๆไปนะครับไปทีละวรรคแล้วก็ค่อยๆรวมอ่านหลายๆเที่ยวอินชาอัลลอฮ์น่าจะได้นะครับวันนี้มาเริ่มต่อกันเลยนะครับเมื่อวานนะครับเราได้แยกอักษรไปหมดแล้วใช่ไหมครับแล้วก็สะกดไปหมดแล้วนะครับทีนี้เราก็มาอยู่ในขั้นตอนของการอ่าน ซึ่งเราอ่านไปได้2วรรคนี้แล้วนะครับในอายะที่2เดี๋ยวเรามาต่อกันก่อนที่จะต่อนะครับเรามาทวน นะครับใน2วรรคแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามคุณครูนะครับรอบนี้นะครับอัลลซีนยุมินูนบิลฆอยบิ อัลฮัมดุลิลละห์วรรคที่2นะครับวะยุกีมูนัศศอลาตะ มาชาอัลลอฮ์นะครับเมื่อวานเราอ่านไปหลายรอบเลยนะครับมาดูวรรคต่อไปนะครับ ว่ามิมมา อ่านตามครูก่อนนะครับดูสังเกตดีๆนะครับบนมีชัดดาต้องอ่านหน่วงเสียงนะครับว่ามิม มารอซักนาฮุม รอซักนาฮุม เอาใหม่นะครับว่ามิม มารอซักนาฮุม ยุนฟิกูน ยุนฟิกูน ตรงยุนฟินะครับต้องหน่วงเสียงนะเป็นอิกฟานะครับหน่วงแล้วก็ซ่อนเสียงตัวฟาไว้นะครับยุนฟิเราไม่ยุงนะครับแล้วก็ไม่ยุนต้องยุนฟินะเตรียมที่จะออกตัวฟานะครับเสียงอัมพาขึ้นจมูกซ่อนเสียงนะครับซ่อนเสียงตัวอิกฟาก็คือตัวฟายุนฟิกูน ยุนฟิกูน โอเคครับดูต่อเอาใหม่นะครับ วามิม มารอซักนาฮุม ยุนฟิกูน มาชาอัลลอฮ์โอเคครับเดี๋ยวเราค่อยๆรวมนะครับ ครูจะเพิ่มขึ้นยาวขึ้นนะครับ วามิม มารอซักนาฮุม อ่านได้ไหมอ่านได้ไหมยาวไปไหมไม่ยาวเนาะเอาใหม่นะครับวามิม มารอซักนาฮุม มาชาอัลลอฮ์ วรรคต่อไปยุนฟิกูน ยุนฟิกูน มาชาอัลลอฮ์ทำไมเยี่ยมนะครับ วามิม มารอซักนาฮุม ยุนฟิกูน นะครับตานี้เดี๋ยวคุณครูจะอ่านทั้งวรรคเลย ลองดูนะครับรอซักนาฮุมแล้วก็ยุนฟิกูนติดกันไปเลยเนาะอินชาอัลลอฮ์ฟังคุณครูนะครับ วามิม มารอซักนาฮุมยุนฟิกูน มีใครพอได้แล้วไหมมีใครพอได้แล้วไหมเอาใหม่นะครับฟังครูก่อนนะ วามิม มารอซักนาฮุมยุนฟิกูน มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์อ่ะลองอ่านพร้อมกันเลยกับคุณครูนะสามรอบสามรอบนะครับพร้อมกันเลยนะครับพร้อมนะ วะมิม มา รซักนาฮุมยุนฟิกูน วะมิม มา รซักนาฮุมยุนฟิกูน วะมิม มา รซักนาฮุมยุนฟิกูน อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์นะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะลองมารวม นะครับทั้ง3วรรคเลยนะพร้อมนะนักเรียนนะเดี๋ยวเราจะรวมกันทั้งหมดเลยนะครับอินชาอัลลอฮ์อ่ะมาดูกันครับ นะครับเดี๋ยวเรามาอ่านทั้งหมดเลยอายะที่1ถึง3นะครับอายะที่1ถึง3จะเขียนโค้งแบบนี้ใส่หยักไปลูกกันเนาะ นะครับอายะที่3นะครับพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านนักเรียนก็อ่านไปพร้อมคุณครูนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลิฟลามมีม ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ เราก็จบไปนะครับในอายะที่1ถึงอายะที่3อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับอาจจะมุ่งวันจันทร์นู้นเนาะเราก็จะทบทวนอันนี้อีกแล้วก็ขึ้นอายะใหม่นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์เดี๋ยวเราไปดูสะกดกันเลยสำหรับวันนี้นะครับ แต่วันนี้เนี่ย อาจจะไม่สะกดบนกระดานแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะมาเรียนสะกดแบบไหนกันโอเคพร้อมนะนักเรียนนะ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปเลย บิสมิลลาห์นักเรียนครับ เอาแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเรียนตัวอักษร กับสระและก็เครื่องหมายสุกูลนะครับ ตอนนี้เราจะนั่งอยู่บนรถนะครับแล้วก็ขับไปที่ถนน เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเจอป้ายโฆษณาอยู่ข้างทาง จะมีภาษาอาหรับอยู่เขาจะเขียน ตัวอักษรภาษาอาหรับแล้วก็สระ นะครับ เวลาขับผ่านปุ๊บนักเรียนจำเลยนะว่านักเรียนผ่านตัวอะไรไปบ้างแล้วเดี๋ยวเรามาสะกดกันเอาคำเอาตัวเหล่านั้นมารวมกันนะคุณครูลองทดสอบคำแรกนะครับ พร้อมนะครับไปแล้วนะครับบิสมิลลาห์ เจอตัวอะไรครับบาอา บ้า เจอตัวอะไรต่อครับ ตัว ยาเครื่องหมายสุกูลเอาแล้ว เจอตัวอะไรครับ ตัวตาสระอุนอ่านว่าอะไร เอียดมาแล้ว อ้าวนักเรียนจำกันได้ไหมครับว่า3ตัวที่ผ่านมา จะอ่านว่าอย่างไร ใครอ่านได้แล้ว1 2 3อ้าวมาดูเฉลย ตะกี้เราผ่านบาอา บ้า ผ่านตัวยาสุกูลผ่านตัวตา มาเฉลยว่านักเรียนอ่านถูกไหม อ่านว่าไงครับบาอาบ้าบ้ายา ใบ ตาอุนต้น ใบต้นมาชาอัลลอฮ์ใครอ่านถูกมั่งครับเก่งมากเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับว่าจะเจอตัวอะไรบ้างพร้อมนะครับ หนึ่งตัวแล้วสะกดว่ายังไงครับนูนอา หน้า เจอกับตัวเวา หน้าเวา อ่านว่าอะไรครับหน้าเวา มีมอุน อ่านว่ายังไง เอียดอ้าวมารวมกันนะตกลงตะกี้เราอ่านคำว่าอะไรครับ3ตัวเอง3ป้ายเองนะครับอ้าวมาดู เฉลย นูนอ้าหน้าหน้าเวาเนามีมอุน มุน เนามุนมาชาอัลลอฮ์ใครสะกดถูกเก่งมากเลยครับ เดี๋ยวลองมาดูตัวต่อไป มาชาอัลลอฮ์เมื่อสองคำที่แล้วนะครับคุณครูก็แค่ยกตัวอย่างให้นะต่อไปจะเอาจริงแล้วนะตานี้คุณครูจะไม่สะกดให้แล้วนะลองให้นักเรียนสะกดเองแล้วก็อ่านเองดูนะครับ พร้อมนะครับ ไป เจอตัวแรกแล้วตัวอะไรสระอะไร ตัวที่สอง คุณครูไปช้านิดนึงก็ได้นะ เจอกับตัวอะไรจำไว้นะครับ ตัวต่อไป อ้าว มาติดกับตัวอะไรอีกตัวหนึ่ง ติดกับตัวอะไรอีกตัวหนึ่ง มีอีกไหม อ้าวไม่มีแล้วอย่างนี้ต้องเฉลย มีใครสะกดได้ไหมครับผ่านมา3ป้ายเท่านั้น ได้ไหมครับอ้าวเฉลยใครจะตอบถูก เอามารวมกันเป็นคำว่า ลามอาลาลายา ไล ลามอุน ลุนไลลุนมาชาอัลลอฮ์ใครตอบถูกบ้างครับเก่งมากเลยเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปจะเริ่มยากขึ้นยากขึ้นนะครับ ตัวต่อไปพร้อมนะครับสตาร์ทที่ตัวแรกเลยนะครับ พร้อมนะครับ ดูให้ดีนะ1 2 3ไปครับ ตัวอะไรต่อเจออีกหนึ่งตัว ไปครับ3ตัวแล้ว ตัวอะไรสระอะไรจำให้ดี อ้าว มารวมเป็นคำว่า ชีนอามีมชัมซีนอุน ซุนชัมซุนมาชาอัลลอฮ์ถูกนะครับใครสะกดถูกเก่งมากเลย ดูคำต่อไปนะ อ้าวมาชาอัลลอฮ์ตัวต่อไปจะอักษรจะเพิ่มยาวขึ้นนะครับอักษรจะยาวขึ้นแล้วนะครับ ดูดีๆนะครับ ตัวแรกนะครับเห็นสองตัวแรกนะครับ เริ่มครับ ครูยาวเลยนะครับไม่บอกไม่หยุดแล้วครับ เอียดอ้าวใครจำได้ ใครจำได้ไหมครับใครจำได้ไหมครับให้ดูอีกรอบหนึ่ง รอบนี้รถจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ โอ้โห ใครมองทันบ้าง นะครับ สะกดได้ไหมลองออกเสียงครับ มาดูเฉลย ถูกไหมครับที่นักเรียนอ่าน นูนอาหน้าฮาอาห้าห้าอลิฟฮารออุนรุน หน้าฮารุนมาชาอัลลอฮ์มีใครถูกบ้างไหมครับ เป็นสี่อักษรเริ่มยาวนะครับเดี๋ยวอีกนะครับดูตัวต่อไปนะ ทีนี้มาดูตัวสุดท้ายกันนะครับตัวปราบเซียนเลยนะครับตัวนี้ยากหน่อยเป็นสี่ตัวเหมือนเดิมนะครับ เหมือนตะกี้เลยนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ไปอย่างเร็วเลย มาชาอัลลอฮ์ดูทันไหมครับดูทันไหมให้อีกรอบหนึ่ง มาสตาร์ทกันอีกรอบหนึ่งนะครับดูให้ทันนะครับ ไปนะครับ1 2 3 รอบสุดท้ายแล้วไม่ให้ดูแล้วครับ มาดูว่าเป็นคำอะไรใครอ่านทันครับ อีกทีนะครับใครอ่านได้มีตัวอะไรบ้างตะกี้ มาดูเฉลยนะครับว่าตะกี้เราผ่านตัวอะไรมาบ้าง ดูครับใครอ่านถูกนะครับซีนอูซูซูวาวซู รออารอตาอุนตุนซูรอตุนมาชาอัลลอฮ์นะครับนี่เป็นหนึ่งในการ ฝึกทักษะความไวนะครับให้เราเนี่ยเห็นปุ๊บคิดปั๊บนะครับแล้วก็มันจะช่วยให้เราเนี่ยอ่านกุรอานได้เร็วขึ้นนะครับต้องใช้การ คิดคำนวณที่เร็วนะครับ ออกมาเป็น ในรูปของ คำผสม ที่ เป็นเขาเรียกว่าคำผสมเสร็จนะครับเราสะกดแล้วแล้วก็ออกมาเป็นคำนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือซีนอูซูซูวาวซูรออา รอตาอุนตุนนะครับถ้าเราเร็วเราก็สามารถอ่านได้เลยว่าซูรอตุนมาชาอัลลอฮ์เดี๋ยววันหลังเนี่ยต้องไปอัปเกรดรถให้มันแรงๆหน่อยให้มันวิ่งแบบปูดเลยนะ เอาแบบมองรถไม่ทันเลยเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะอย่างเร็วเลยนะ เอาเร็วแบบนี้เลยทันไหมครับ มองไม่ทันนะโอเคค่อยๆอ่านช้าๆอย่างนี้ไปก่อนไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เราก็เรียนผ่านกิจกรรมทุลักทุเลนิดนึงนะครับ ก็อุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะครับก็จะโยกเยกนิดนึงนะโอเคครับขอบคุณมากครับ อัลฮัมดุลิลละห์ก็จบไปแล้วนะครับพี่ๆอ.3สำหรับ กิจกรรมในวันนี้นะครับเราได้อ่านซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะที่ 1-5 นะครับเราย้ายจบในอายะที่ 3 แล้วนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ไปฝึกอ่านกันให้คล่องนะครับเราจะได้มาต่อกันให้ถึงอายะที่ 5 เลยในอาทิตย์หน้าอินชาอัลลอฮ์ ส่วนสะกดวันนี้คุณครูก็ พยายามจะหาวิธีที่จะฝึกทักษะให้นักเรียนเนี่ย สามารถที่เห็นตัวอักษร แล้วก็สระ ในลักษณะที่ว่า เห็นแบบผ่านๆเห็นแบบไวๆแล้วก็สามารถที่จะคิดคำนวณสะกดออกมาเป็นคำได้นะครับเหมือนที่เราเล่นขับรถตะกี้เนี่ยนะครับในระหว่างทางเนี่ย เราก็เห็นตัวอักษรแล้วก็สามารถที่จะรู้นะครับว่าอักษรนั้นมีสระอะไรแล้วตัวต่อไปมันเป็นอักษรอะไรแล้วก็มีเครื่องหมายอะไรเราก็สามารถเอาคำเหล่านี้มาต่อกันได้ก็เหมือนกับ ตอนที่เด็กๆเนี่ยนั่งรถคุณพ่อเวลาคุณพ่อขับใช่ไหมครับแล้วก็ขับผ่านป้ายต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่อ่านหนังสือเร็วเนี่ยเราก็จะสามารถทำไมครับ อ่าน คำที่มันวิ่งที่เราวิ่งผ่านไปอย่างเร็วได้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นเด็กที่ สามารถที่อ่านได้แบบ ลักษณะนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเด็กที่เก่งมากเลย นะครับรถวิ่งเร็ววูบก็สามารถอ่านได้โอ้ข้าวมันไก่ นะขับรถไปโอ้โห หิวนะครับขับไปปุ๊บเขียนป้ายเขียนอาหารอีสานโอ้โหปุ๊บขับไปปุ๊บโอ้โหจอดเอียดเลยนะไปนั่งสั่งอ่านไปอ่านมาดีๆ นึกว่าอาหารอิสลามอาหารอีสานเห็นไหมบางคำมันใกล้เคียงกันก็มีเนาะบางทีผู้ใหญ่ยังพลาดเลยนะอันนี้เขาเล่าต่อกันมาโอ้โหเป็นนักขับรถผ่านนั่งกินอย่างนี้เลย แม่ตอนขับรถอ่านว่าอาหารอิสลาม <laughs> พอไปนั่งพวกอาหารอีสานโอ้อร่อยเลยลาบก้อยนะแต่ถ้าเกิดว่าเรา ขับผ่านปุ๊บแล้วสามารถอ่านเป็นคำได้เลยเนี่ยเก่งนะครูก็เลยคิดกิจกรรมนี้มาเพื่อที่จะเสริมทักษะพวกเรานิดนึงนะแต่ว่ามันอุปกรณ์มันค่อนข้างนิดนึงเนาะอันทำนี้นะแต่ก็พวกเราก็น่าจะสะกดกันได้นะแต่ก็อาจจะงงๆนิดนึงอินชาอัลลอฮ์ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีนี้ในการฝึกสะกดเนี่ยมันก็จะไวขึ้นนะมีอีกหลายวิธีนะวิธีการเอาเหรียญมาบังอักษรรีบเปิด 2 วิเปิด 1 วิให้นักเรียนสามารถที่จะ อ่านได้เร็วขึ้นด้วยกับการมองเห็นในชั่วแวบนะครับก็ค่อยๆฝึกกันไปนะครับจากคำง่ายๆก่อน นะครับอินชาอัลลอฮ์สำหรับวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์ดีมากเลยครับยกมือขึ้นนะครับอัลลอฮุมมัรฮัมนีบินกุรอานวะญะอัลฮุลีอิมามะวะนูรอวะฮุดาวะเราะห์มะอัลลอฮุมมะซักกิรนีมินฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมินฮุมาญะฮิลตุวะรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลิวะอัตรอฟันนะฮารวะญะอัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบัลอาลามีน ยะซากัลลอฮุค็อยรอนขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับทุกคนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์